ปลานะครับสุกน่ารับประทานครับเดี๋ยวเราก็เตรียมเสิร์ฟครับตักลงถ้วยได้เลยนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับช่องแหนมห่อใหญ่ Channel ครับพากินพาเที่ยวพาตัดต่อคลิปนะครับ วันนี้ครับได้เมนูปลาครับเป็นปลาตองนะครับปลาตองอีสานนะครับหรือปลาฉลาดนั่นเองนะครับ วันนี้ครับเมนูที่จะทำกับปลาฉลาดนะครับ ปลาฉลาดก็คือลาบครับผม ลาบนี้ทำ น่ากินสุดแล้วครับกับปลาชนิดนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ทำลาบกันกินนะครับ
Okay.
พอได้ปลามานะครับก็ ล้างทำความสะอาดนะครับก็ใช้ช้อนนะครับขูด เกล็ดเขาออกนะครับแล้วเราก็จะมา ลอกหนังเขานะครับลอกหนังเพื่อที่จะ เอาเนื้อเขานะครับขูดเอาเนื้อเขา ก็ตัดส่วนหัวครับ ไม่ได้ทิ้งนะครับเก็บไว้ก่อน เพื่อจะเอาไปต้มครับเดี๋ยวเรานำหัวนะครับของเขานะครับแล้วก็พวกครีบนะครับต่างๆนะครับหางเล็กๆน้อยๆนะครับก็เอาไปต้มรวมกันกับน้ำปลาร้านะครับ พอตัดหัวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาบั้งนะครับจะบั้งตรง สันนะครับตรงหลังเขานะครับแล้วเราก็จะฉีกตามแนวที่เราบั้งไว้นะครับ บั้งแค่ให้หนังมันขาดนะครับออกจากเนื้อนะครับแล้วเราก็ลอกหนังออกนะครับ ก็ขั้นตอนนี้นะครับก็อาศัยความ ชำนาญนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เคยทำมาก่อนก็พอจะรู้ว่า เขาลอกหนังกันยังไงนะครับตอนเรียนสมัยเรียนนะครับก็เคยทำนะครับตอนนั้นทำปลาดุก ทำไส้กรอกปลาดุกนะครับสมัยเรียนก็มีการลอกหนังปลาดุกเหมือนกันนะครับและปลาพวกนี้ก็คล้ายๆกันครับเป็นหนังของเขาจะ เหนียวๆนะครับ ก็จะสามารถลอกออกมาแล้วก็ขูดนะครับเนี่ยครับก็คือจะขูดเอาเนื้อที่ติดอยู่ที่หนังแล้วก็ติดที่อยู่ตามก้างนะครับปลานี้ก้างเขาจะเยอะนะครับเป็นเสี้ยนเล็กๆนะครับตรงท้องเขานะครับอันนี้ก็ต้องระวังแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราได้เนื้อมาเราก็ต้อง มาสับอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าจะมีก้างปนไปนะครับ แต่บางครั้งนะครับบางครั้งบางคนเขาก็ จะ สับนะครับ อีสานก็สับก็ฟักนะครับ ฟักนะครับ ฟัก ทั้งก้างทั้งอะไรเข้าไปด้วยกันเลยครับปลาชนิดนี้นะครับก็คล้ายๆกับ ปลากายนะครับก็ชนิดเดียวกันนะครับเป็นสายพันธุ์เดียวกันซึ่งที่เขาเอานำไปทำเป็นทอดมันปลากายนะครับเนื้อเขาจะฟูครับยิ่งทำสุกแล้วนะครับทำลาบเสร็จแล้วเราไปคั่วโอ้ได้เนื้อขึ้นมาเยอะเลยนะครับปลานี้เขาเลยนิยมมาทำ ลาบกันนะครับแล้วก็ไปคั่วให้สุกนะครับบางคนก็กินดิบๆก็มีเหมือนกันนะครับ พอเราได้เนื้อมานะครับเราก็มานี่ครับมาฟักนะครับมาสับให้ละเอียดนะครับ ส่วนที่เป็นหัวนะครับแล้วก็ครีบต่างๆที่เราตัด ตัดแต่งออกมาแล้วก็มาต้มใส่กับน้ำปลาร้านะครับปลาร้าก็ นี่ครับ เราก็ได้ปลาร้าบ้านๆเลยแล้วครับ เป็นตัวเลยครับแล้วก็มาต้มใส่กับพวกเครื่องนะครับก็ปีใบมะกรูดตะไคร้ข่านะครับต้มลงไปนะครับเพื่อที่จะเราจะ เอาน้ำนะครับเขาน้ำของน้ำปลาร้านะครับ มาใส่กับลาบนะครับตอนที่เราโขลกนะครับตอนที่เราตำนะครับ มันก็จะเหนียวๆนะครับ หลังจากนั้นที่เราต้มอยู่นะครับระหว่างที่เราให้น้ำปลาร้าเย็น เราก็มาเตรียมเครื่องครับ ก็เป็นหอมแดงนะครับหอมแดงนี่ใช้เยอะมากครับแล้วก็ใบมะกรูดก็เยอะจริงๆครับลาบปลาตองหรือปลาสลาดนะครับ เขาจะใช้เครื่องเทศเยอะครับ โดยเฉพาะใบมะกรูดนี่ผมใช้เยอะเลยนะครับแล้วก็มีต้นหอมนะครับ ต้นหอมนี่ก็ ใช้พอประมาณแล้วก็มี ใบผักชีฝรั่งนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับต้องมีข่านะครับข่านี้โอ้ ต้องมีเลยนะครับขาดไม่ได้จริงๆ หั่นนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวเราไปโขลกทีหนึ่งนะครับ เอาข่าไปโขลกนะครับให้ละเอียดนะครับเท่าที่ละเอียดได้แล้วครับอันนี้จะเพิ่มนะครับ ความเผ็ดนะครับความเผ็ดความหอมนะครับขาดไม่ได้จริงๆนะครับพอโขลกตัวข่าเสร็จแล้วนะครับเราก็นำเนื้อปลาที่เราสับแล้วนะครับลงไปโขลกเข้ากันนะครับ ก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ใช้เวลานานพอสมควรนะครับจนกว่าเนื้อเขาจะเหนียวนะครับ เหนียวข้นเลยนะครับเนื้อปลาสลาดนะครับเขาจะเป็นเนื้อที่เหนียวฟูนะครับ ถึงนิยมไปทำอาหารที่เป็นทอดมันปลากรายหรือว่าทอดมันปลาสลาดนะครับ ก็เป็นปลาพันธุ์ชนิดเดียวกันอย่างที่กล่าวมานะครับเราก็ตำไปเรื่อยนะครับแล้วก็น้ำปลาร้าที่เราต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็เย็นแล้วเราก็ทยอยนะครับค่อยๆเติมลงไปแล้วก็โขลกไปเรื่อยๆโขลกคนไปคนมานะครับซึ่งใช้เวลาพอสมควรนะครับอย่างที่บอกก็เติมน้ำอยู่หลายรอบนะครับ น้ำปลาร้าเรานะครับก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับดังนั้นตอนเราปรุงนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะครับก็มี ใส่ข้าวคั่วนะครับพริกป่นนะครับ ผงชูรสนิดหน่อยนะครับข้าวคั่วก็อาจจะเน้นหน่อยนะครับแต่ว่าน้ำปลานี้ใส่ไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำปลาร้า เรามีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เติมลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ เนื้อปลานะครับที่โขลกแล้วหรือตำแล้วนะครับที่เนียนละเอียดนะครับเนี่ยปลาร้า เราเค็มเราก็ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยนะครับ ก็โขลกไปเรื่อยๆนะครับโขลกตำจนแบบเนื้อละเอียดนะครับทุกอย่างเข้ากันได้ดีนะครับ แล้วเราก็เติมผักลงไปแล้วครับที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับตำคนเข้ากันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟเพื่อจะทำให้สุกนะครับบางคนก็กินดิบได้เลยแต่ผมไม่นิยมนะครับเพราะว่ากลัวพยาธิใบไม้ในตับนะครับ คนอีสานครับชอบกินปลาดิบนะครับ คนอีสานนะครับเขาจะชอบกินปลาดิบนะครับบางที ลงจับปลาก็กินเลยครับข้างสระนั่นแหละครับกินดิบๆเลยก็มีนะครับบางคนแต่ผมก็ไม่สู้ครับแล้วก็เราก็ตักลงใส่หม้อนะครับ ใส่หม้อแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ เติมน้ำลงไป เพราะว่า มันจะแห้งเกินไปนะครับนำมาคั่วนะครับทำให้สุกนะครับ ตั้งเตาทันทีเลยนะครับ ก็คนไปเรื่อยนะครับ ก็ค่อยๆเดือดนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าคนไปเรื่อยๆ ให้มันสุกทั่วถึงนะครับ ลาบปลาตองนะครับ หรือว่าปลาสลาดของเราก็จะน่าทานน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีน้ำคลุกคลิก ที่เราเติมลงไปแล้วครับ ที่จริงในเนื้อปลามันก็มีน้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เติมน้ำปลาร้าลงไป ก็จะได้นี่ครับหน้าตาของลาบปลานะครับ สุกน่ารับประทานครับเดี๋ยวเราก็เตรียมเสิร์ฟครับ ตักลงถ้วยได้เลยนะครับ เนี่ยตักลงไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ ค้ำเข่านะครับ ใช้ตักข้าวนะครับข้าวเหนียวนะครับตุยลงไปนะครับหรือใครจะกินกับข้าวสวยก็อร่อยมากๆครับ แต่อย่าลืมนะครับต้องมีผักนะครับ ผักไปเป็นผักเคียงนะครับ เยอะมากทีเดียวนะครับ ผมเตรียมไว้ก็มีถั่วพูนะครับ ถั่วพูผักชะพูนะครับ พวกนี้ครับผักติ้วนะครับ เข้ากันดีๆครับ แล้วก็มีเห็ดนะครับข้างบ้าน ก็จะมีเห็ดนางฟ้านะครับนี่ครับผักเคียงของเรานะครับ มาเตรียมพร้อมนะครับ กินกับลาบปลากายนะครับ
Wow.
ปลากายปลาสลาดของเรานี่แหละครับที่ปลาตองครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแหนมห่อใหญ่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะทำเมนูอะไรครับ สวัสดีครับ